สวัสดีครับ <laughs> อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steve Vlog เป็น vlog ของสตีฟแต่ไม่มีสตีฟอยู่ข้างในกล้องนะครับ
ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่นทายภาษาเหนือกันหลังจากที่ part ที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับขอกันเข้ามาเยอะบอกว่าอยากให้ทำอีกแล้วก็เราบอกว่าขอ 3,000 ไลค์ใช่ไหมแล้วเราจะมาทำ part ที่ 2 กันก็ตอนนี้มีกดไลค์ประมาณ 4,000 กว่าแล้วนะเราก็เลยมาทำ part ที่ 2 กันนะครับแล้วก็ part นี้นะฮะขอกำลังใจในการกดไลค์สัก 5,000 เราจะได้ทำ part ต่อไปอีก
โอ้ต่อไปมันก็จะยากกว่านี้อ่ะ
แต่ว่านะครับวันนี้เราจะมาในธีมภาษาเหนือที่ค่อนข้างยากนะครับผมจะยากกว่ามันจริงๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับคนเหนือนะแต่ถ้าสำหรับคนภาคอื่นหรือว่าโดยเฉพาะคนภาคกลางเนี่ย
อืม โดยเฉพาะอันเนี้ย
มันจะค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะเดายากนะครับผมมันค่อนข้างเดายากเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการทายภาษาเหนือแบบยากอ่ะตบมือ
เย้
ให้ความร่วมมือนะ
แบบยาก พี่ทำอย่างเงี้ย หนูก็
แล้วก็พื้นหลังนะครับ part ที่แล้วมีคนบอกว่าอะไรนะมันใต้ไปหน่อยมันเป็นทะเลก็เลย
มันใต้ ใช่แล้ว
วันนี้นะครับแล้วก็ใส่ธีมเหนือเข้าไปนี่มานะ
ใส่ชุดให้ดูด้วยได้ไหม ใส่เขาเรียกอะไรชุดมงเหรอ
ก่อนที่จะไปเข้าเกมนะเราจะเล่าถึงว่าครั้งนี้มันเป็นการถ่ายซ่อมนะครับเพราะว่าจริงๆ
อ่ะ
part นี้เราถ่ายไปแล้ว
ใช่
แต่ว่ามันไฟล์มันเสียนะฮะค่อนข้างน่าเสียดายทีเดียวแต่ไม่เป็นไรพอเรารู้ว่าไฟล์เสียปุ๊บเราก็มานั่งถ่ายกันใหม่เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนคำถามด้วยเปลี่ยนคำศัพท์ด้วย วันนี้นะครับจะเป็นการทายทั้งหมด15คำด้วยกันนะฮะมันจะค่อนข้างยากนิดหน่อย เป็นเวอร์ชันยากเนาะโอเคอ๋อลืมแนะนำตัวไปน้องอันวริษานะครับนี่สามารถติดตามน้องอันได้ที่
สวัสดีครับ
facebook.com นะครับแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับผมอันวริษาเห็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเทพเจ้า The Sim นะเนี่ย
อ้าวคิดไม่ออกว่าเกมนั้นชื่ออะไร
Plants vs Zombies เทพเจ้า Plants vs Zombies ด้วย มาเดี๋ยวก่อนไปลุยกันก็กดไลค์ถึง 5,000 นะครับเราไปลุยกันเลยมาวันนี้กติกาของรางวัลคือ มีทั้งหมด15 คำนะครับผมถ้าทายได้3
อืม
คำ
อืม
3 คำนะฮะเราจะให้ 10,000 บาทนะครับผมโอนเข้าบัญชีตรงๆไปใช้ส่วนตัวกันได้เลยไม่ว่าจะไปซื้อ
คุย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 
เครื่องสำอางซื้อเกมซื้ออะไรต่างๆนานานะครับ 10,000 บาทเอาไปเลยนะฮะได้3 คำนะฮะ3ใน15 คำโอเคคำศัพท์ที่1นะครับคำว่าพุซซี่แลนด์
ชื่อประเทศหรือว่าอะไร
ปุ๊ดซีแลนด์ครับผม ปุ๊ดซีแลนด์
มาคำแรกก็ปึ๊ดเลย
ให้ตอบได้สองครั้งโดยไม่มีตัวช่วยด้วยครับผม
โอ้โห
ให้ตอบได้สองครั้งโดยไม่มีตัวช่วย
คือมันไม่มีเขาอะไรเลยอ่ะจะเดาจากอะไรอ่ะ
ปุ๊ดซีแลนด์ครับถ้าไม่รู้นึกไม่ออกก็คงตดนั้นยังไม่ใช่ครับใบ้ให้นิดนึงก็ได้นะฮะ
ตด อืม
มันเป็นคำด่ามันเป็นเชิงด่าครับเหน็บแนมอะไรประมาณนี้ก็ได้ปุ๊ดซีแลนด์
ขี้โม้
เกือบถูกครับ
ว้า
แต่ผิดไปแล้วนะฮะปุ๊ดซีแลนด์นะครับผมในภาษาเหนือเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกคนโง่นะครับผม
อืม
แต่เป็นโง่ที่คิดว่าตนนั้นฉลาดนะฮะเขาก็จะพูดประมาณว่าปุ๊ดซีแลนด์
ก็ขี้โมนั่นแหละ
มันไม่ใช่ขี้โม้มันก็ขี้โม้ได้แต่แบบว่าโง่แบบ
อ้าวได้
มันไม่ใช่มันไม่ได้ขี้มันคือโง่
<laughs> โอเคโอเค
มันด่าว่าโง่ได้ไอ้ปุ๊ดซีแลนด์ไอ้โง่อย่างเงี้ยได้นะครับผมคำที่สองคำว่าป่าเหี้ยว
อ๋อ
เป็นคำนาม
คำนาม
ถ้าออกสำเนียงตรงๆเลยก็คือป่าเหี้ยวอันนี้คือสำเนียงที่เขาพูดกันเลยป่าเหี้ยวหรือว่าป่าเหี้ยวก็ได้ครับผมป่าเหี้ยวมันเป็นลักษณะเป็นป่า
เป็นป่า
ก็เป็นป่าได้ไม่ป่าก็ได้แต่ก็มันเป็นคำนามบ้างมากกว่านี้ไม่ได้ละ
สวน
ไม่ใช่ครับ
เขา
เขาเหรอผิดนะครับป่าเหี้ยวเป็นคำนามเอาไว้ใช้เรียกสุสานครับ <laughs> มัน make sense นะเพราะว่าสุสานสมัยก่อนมันเป็นป่าไงก็อันนี้ก็ make sense นะครับผมป่าเหี้ยวเนี่ยฮะ
แหมพยายาม
พยายาม
มันก็ make sense อะมันก็
อธิบายอันนี้ก็อธิบายจะได้จำได้คำต่อไปนะคำที่สามนะครับผมคำว่าปักกระตืนครับผมอันนี้ผมอาจจะออกเสียงผิดนะฮะอันนี้เป็นคำภาษาเหนือทางเชียงใหม่นะฮะอาจจะออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับออกเสียงประมาณปักกระตืนครับผมใช่ปักกระตืน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไม่ใช่ครับปักกระตืนนั้นเป็นคำนามฮะ
<sighs> ทำงานมันยากจริง
ไอ้คำเนี้ยยากจริงๆข้ามไม่ได้ไม่มีตัวช่วยอันนี้ยาก
ๆข้าม ห้องน้ำ
ห้องน้ำเพียงครับปักกระตือนะฮะเป็นคำที่ใช้เรียกคู่มือนะฮะปฏิทินหรือตำราต่างๆ
เอ๊ะ
ภาษาเหนือเรียกภาษาเหนือเรียกปักกระตือนครับแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเมนนวล
เอ๊ะ เดจาวูจริงๆเลย
แล้วเมื่อวานทายคำนี้ไปแล้วก่อนที่ปาจะเสียทายไปแล้ว
10,000 10,000
คำต่อไปนะครับผมคำว่าหม้อขาง
เฮ้ย
หม้อขางเป็นคำนามครับ
กระทะ
กระทะนั้น ถูกต้อ
<laughs> จำได้จำได้
ง หม้อขางครับเป็นคำนามเอาไว้ใช้เรียกกระทะครับ
อือฮึ
คำต่อไปคำว่าขาง
ขังแปลว่าหึง
ขางอะไรนะ
แปลว่าหึง
โอ้โห ถูกต้อง
เอ้ยวันนี้ วันนี้มีลุ้นอ่ะ
เอ้ยวันนี้สองคำว่ะขางนะครับผมเป็นคำใช้ในลักษณะหึงหวงนะครับหรือว่าหวงนั่นเองนะฮะขางสมมติว่าพี่ไปคุยกับสาวอย่างเงี้ยหนูแบบ อันนี้คือขางขางนี่คือหวงหึงหวงประมาณนี้นะครับผม
ทำมันเป็นยกตัวอย่าง
<laughs> คำต่อไปคำว่าปัดงอน
เอาอีกแล้วไอ้คำนี้อีกแล้ว
เป็นคำกริยาครับปัดงอนครับผม
ทำไมความจำหนูมันสั้นอย่างนี้อะหนูไม่เข้าใจ ถ้าหนูจำได้นะหนูก็ได้ไปแล้ว10,000ชิวๆ
เนี่ยอันเนี้ยอีกคำเดียวหนูได้10,000เลยนะ
พักงอน
ปัดง่อนครับผมคำนี้นะฮะจะใช้ในกรณีที่มี2คนขึ้นไปนะฮะมีบุคคล2คนนะครับกำลังทำสิ่งนี้กันนะฮะปัดง่อนครับ <laughs> มีคน2คนมันปัดง่อนกัน <laughs> ใช่ครับมันปัดง่อนครับผม
มันพักงอนกันเหรอ
เดี๋ยวผมต้องกำหนดเวลานะครับคุณจะมาคิดนานงี้ไม่ได้ฟิล์มจะหมดนะครับผม
อ๋อ แปลว่าสอน
สอนกันนะครับยังไม่ใช่ครับ
แปลว่านินทา
นินทา
ไม่ใช่
<laughs> เอามีการตอบเองเฉลยไม่ใช่นะครับผมคำว่าปั้นง่อนนั้นแปลว่าการ ตบหรือต่อยนะฮะที่บริเวณท้ายทอยครับผม
ที่พี่ให้หนูทำนี้ใช่ไหม
<laughs> คือการปัดง่อนนะครับคำต่อไปคือคำว่าควายสตวงครับ เครียดเลยเครียดเลย
แปลว่าไถนา
แปลว่าไถนานั้นไม่ใช่ครับ
เอาอีกแล้วขมวดคิ้วอีกแล้ว
ถ้าได้10,000ใบจะเอาไปทำอะไรครับ
ไม่บอก
เอาไปทำโบท็อกซ์
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ยอมเหรอ
ยอม
ควายสตวงเอาไว้ใช้เป็นคำด่าคำเรียกนะครับคนที่ โง่นะฮะแต่โง่เป็นโง่ขั้นกว่า
ทำไมหนูถึงจำไม่ได้
ไม่เคยทาย
แต่ว่ามันมีคำที่เป็นโง่ขั้นกว่าอยู่ด้วยอ่ะ
อันนั้นมันหัวเราะขั้นกว่านะครับคือหัวเราะขั้นกว่า
เอาหัวเราะขั้นกว่าอันเนี้ยดูดิขนาดแค่นี้ยังจำไม่ได้เลยอ่ะสมอง
คำต่อไปคำว่าลูกขวายเป็นคำกริยานะฮะ
เหมือน
ไม่ใช่ครับ
มันเกี่ยวยเหมือนอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs> เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหมือนกัน
<laughs>
เป็นคำใช้เรียกบุคคลอื่นก็ได้ครับว่าคนนี้มันลูกขวาย
อ่อน
อ่อน
อ่อนดอย
อ่อนดอยนั้นผิดครับผมคำว่าลุกขวายลุกในภาษาเหนือก็ใช้เรียกอาการตื่นนะครับผมตื่นนอนขวายนั้นเป็นช่วงเวลาสายสายเพราะฉะนั้นลุกขวายรวมกันจะหมายความว่าอาการของบุคคลที่ตื่นสายครับคือการตื่นสายนะฮะลุกขวายคำต่อไปนะฮะตีนตั้ง
ติงต้อง
ติงต้องไม่ใช่ครับตีนตั้งเป็นคำกริยาและใช้2คนขึ้นไปเหมือนเดิมไอเนี้ยมันตีน ตีนตั้ง
เมาเหรอ
เมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ้
โอ
ไม่ใช่ครับตีนตั้งนั้น แปลว่าอาการที่เราใช้เท้านะฮะยันใส่สิ่งของหรือคนอื่นๆด้วยความรุนแรงนะฮะหรือว่าภาษาพูดง่ายๆก็คือถีบนั่นเองนะครับผม <laughs> คำต่อไปคำว่ากล้องด้องกล้องด้องครับผม
มึน
มึนไม่ใช่ครับกล้องด้อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องนั้นผิดครับก้องด้องเป็นคำใช้เรียกบุคคลที่มีร่างกายผอมนะครับผมผอมไปถึงผอมมากอาจจะเหลือแต่กระดูกเขาเลยใช้เรียกคนเหล่านี้ว่าผอมก้องด้องครับผม
หอมมันกะพีกองก่อยไม่กองด้อง
อะไรประมาณนั้น ผอมก้องด้องหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกสกินนี่
บองตัวสกินนี่
<laughs> คำต่อไปครับผมครับว่าดะเดะด่าดี
ดีนะ
ไม่ใช่ครับดะเดะด่าเดครับผม
เซ
เซเหรอ ผมให้คุณถูกครับ คือ
มันแปลว่าอะไร
อาการดะเดะด่าเดคืออาการของคนเดินเซไปเซมา
เอ้ย
ขาเป๋เจ็บขาถ้าตอบว่าเซนั้นถูกต้องครับ
เอ้ย เป็นครั้งแรกที่เดาถูก
ได้ไป3คำตอนนี้คุณได้เงินรางวัลไป 10,000 บาทแล้วนะครับผม
10,000 แล้ว
โอ้โห อ่ะได้เงินรางวัลแล้วจะเล่นต่อไหม
เล่น
เพื่อศักดิ์ศรี
อ่ะ
อ่ะเพื่อศักดิ์ศรีคำต่อไปคำว่าจลาดจลำ
เฮ้ย
อันนี้แม่พูดบ่อยคำนี้แม่พูดบ่อยเลย
เมื่อวานก็มี
ใช่แม่พูดบ่อยคำนี้แม่พูดบ่อยมากจลาดจลำ
ผ่านแล้วลืม ว่าจำไม่ได้อ่ะ
ตอบไหมตอบไหมตอบไหม
ไม่ตอบจำไม่ได้อ่ะ
เอาไม่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเหรอตอบเพื่อศักดิ์ศรีเลยนะ
คิด มันคิดไม่ออกมันไม่ใช่ฉลาดแน่นอนอ่ะ
อะไรนะ
มันไม่ใช่ฉลาดแน่นอน
ไม่รู้สิตอบหรือเปล่าล่ะ
อ่ะฉลาด
ฉลาดนั้นไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่อ่ะ
ให้เฉลยยังเฉลยนะครับผมคำว่าจลาดจลำนั้นมีคำแปลว่าฉุกละหุกครับ
โอ้ ถูกแล้ว
ใช่มันฉุกละหุกนะครับมันจลาดจลำมันฉุกละหุกเนี่ยค่อนข้างที่จะฉุกละหุกคำต่อไปครับคำว่าอีเลิมเพิมเพอ
โอ้ อีกแล้วโอ้ที่มันเครียดกว่าคือมันเครียดอันที่เคยถามแล้วแล้วจำไม่ได้
อันนี้คือก่อนที่ไฟล์จะเสียเนี่ยคำถามนี้คือถามไปแล้วนะครับผมเมื่อเพิ่งถามไปเมื่อวานนี่เองถ่ายเมื่อวานเนี่ย
สมอง
มีการตบตัวเอง
<laughs> เผื่อข้อมูลมันจะเคราะห์
เนี่ย
มากมาย
มากมายนั้น
หลายสิ่ง
ถูกต้อ ง อีลำเพิ่มเพิ่มนะครับผมสามารถใช้เรียกสิ่งของที่มากมายเรียราดก็ได้คำสุดท้ายนะครับผมคำว่าก๊อกงอก
เอาอีกแล้ว โอ๊ย เกลียดเลย
ก๊อกงอกครับผม ก๊อกงอกคำสุดท้ายละหมดละ
ล้ม
ล้มนั้นผิดครับ
ลื่น
เลื่อนไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
ก๊อกงอกเอาไว้ใช้เรียกเป็นคำสร้อย
อ๋อใช่
ของคำว่าส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับคำว่างอก๊อกงอกที่แปลว่าบิดเบี้ยวนะครับผม
อ๋อใช่งอ งององออ่ะ
ก๊อกงอกเนี่ยจะสามารถใช้เรียกสิ่งของที่บิดเบี้ยวได้นะฮะหรือว่าถ้าเป็นคำต่อท้ายว่างอก๊อกงอกก็คืองออย่างบิดเบี้ยวแบบงองอ
งอ
เป็นคำขยายความวิเศษของคำว่างอได้นะครับผมแต่ตัวมันเองนั้นแปลว่าบิดเบี้ยวนั่นเองนะครับผมทั้งหมดทายไป15คำมีแถมไหมแถมอีกคำ
อือหือ
จุหมาน้อยขึ้นดอย
เออหลอกหลอกหลอกมาหน่อยไง
อะไรนะ จุหมาน้อยขึ้นดอยมันมีความหมายนะครับผม
ความหมายคือหลอกให้เขารักเหรอแล้วก็ให้เขาไปอยู่บนดอย
จุหมาน้อย
แล้วไปเทเขาอยู่บนดอย
โอเคเราไปถามคนดูดีกว่าว่าคำว่าจุหมาน้อยขึ้นดอยเนี่ยคนดูรู้หรือเปล่าว่ามันแปลว่าอะไรนะฮะก็บอกได้ในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวถ้าผ่านอีกสัก2วันเดี๋ยวเราจะมาเม้นบอกเฉลยว่าจุหมาน้อยขึ้นดอยแปลว่าอะไรนะครับผมโอเคไรอันได้ไปทั้งหมด
อือฮึ 4 คะแนน
15 คำ4 คะแนนรับไป 10,000 บาท
ไม่สมควรได้เลยจริงๆ
เอาขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมคุณไรอันครับ
ครับครับผม
ได้ไป 10,000 บาทนี้จะเอาไปทำอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยโอเคไม่บอกก็ไม่บอกนะฮะ เอาไปทำโบท็อก โอเควันนี้ขอบคุณน้องไรอันมากนะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับผมหวังว่าไฟล์นี้จะไม่เสีย ไฟล์จะไม่เสียนะก็
ถ้ามาให้เสียมาถ่ายไปยังจำไม่ได้อีกก็โอ้โห
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่ให้การสนับสนุนนะฮะเดี๋ยว part ต่อไปอยากให้เราทำอะไรหรือว่ามาทายภาษาเหนืออีกนะฮะก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆว่าอยากจะให้เราทำอะไรนะครับหรือว่าอยากให้ทายภาษาอิตาลีก็ได้นะ part หน้ามาทายภาษาอิตาลีกันเลย นะอยากให้ทำอะไรก็สามารถเม้นบอกได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
part หน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ต้องจุ๊บหน่อย
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดฟินควันชุยแมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ดุกดุยอะดุกดุยนกกระ